มาลูกมาค่ำแล้ว ค่ำแล้วมาเข้าคอกเร็ว การกล้วยน้ำว้า อ้าวบ่ได้เอิ้นแมวได้ล่ะ เขาบ่ได้เอิ้นแมวแมวก็เงี้ยวเงี้ยวอยู่ว่านะว่านะ บ่ได้เอิ้นแมวก็เงี้ยวเงี้ยวมามาการกล้วยเข้าคอกเร็ว การกล้วยมาเร็ว ได้เวลาเข้าคอกแล้วการกล้วยเอ้ย มามามา อย่ากวนกันเด้อลูก มาเข้าคอก น้ำว้าเอ้ยมาเข้าคอกเด้อ ได้เวลาแล้วลูกโอ้ยเหยียบเสียกเจ้าของว่าท่านเป็นเสียกดี หากตาสนเขาว่าท่านเป็นเสียกดี ก้านกล้วย มามามาลูกมาคำแล้วไปไปเขาคอกไปเอิ้นน้ำว้ามา มามาน้ำว้ามา เข้าคอกเร็วลูกเร็ว ได้เวลาแล้วเร็วเข้าคอกเร็ว หกโมงแล้วหกโมงแล้ว เอิ้นควายเข้าคอกจ้า คำแล้วเอิ้นควายเข้าคอกมามามา เข้าคอกเร็วคอกเร็ว หกโมงแต่ตาเว้นมาทันตกดินเด้จ้า ได้เวลาเขาก็จะเอิ้นเขาเข้าคอกเขาก็จะย่างมาเข้าคอก ควายคอกนี้เชื่องนิสัยน่ารักจ้า นิสัยเชื่องน่ารักโอ้ย เสียกของขาแม่ลูก น้ำตาเสียกของขาย่างมาย่างมา คำแล้วเขาคอกเขาคอก น้ำว่าเขาคอกที่หลังมูเด้ผุน มาน้ำว่ามางามใจเล่แม่งามใจมา หากินบักขาม บักขามหวานล้นควายก็กินบักขาม พี่น้องเอ้ยบักขามหวานควายก็กินเด้อบัดใดอ่ะ หากแต่เห็นควายหาเก็บกินบักขามหวาน เออ หาเก็บกินบักขามหวาน ไอเราก็ไม่รู้ว่าควายกินมะขามหวานนั่นนั่นเก็บกินมะขามไปไปเขาคอกเลี้ยวเขาคอกเลี้ยว เขาคอกเด้อลูกเด้อ เอิ้นควายเขาคอกจ้าไปไปเขาคอก วิถีชีวิตคนเลี้ยงควายแต่ละมือเนาะจ้า ไปไปลูกคำแล้วเขาคำแล้วเขาคอกเขาคอก ไปลูกไปยางยางยาง หากินยังแล้วเนี่ย หกโมงกว่าจ้าเอาควายเขาคอก เอ้าคือฝนสิตกแต่ว่าฝนคือมาบ่ฮอดเทอยากให้ฝนตกเพราะมีหญ้ากินแน่เนาะ แล้งคากแล้งแน่ อยากให้ฝนตกถ้าฝนตกหญ้าก็สิงามควายก็สิมีหญ้ากิน มามามา น้ำว่ามา น้ำว่าเอ้ยงามใจเอ้ยมาเด้อหมูเข้าคอกแล้วเด้อลูกเด้อมาเด้อมาเด้อ ได้เวลาเข้าคอกแล้วจ้า เป็นเวลาเข้าคอกทุกตัวต้องมาเข้าคอกอ้าวมาหลัดทางแม่กินนมแม่เนาะ <laughs> มาหลัดทางแม่กินนม พาเบิงวิถีชีวิต คนเลี้ยงควายจ้า ดงทองฟาร์มยามแล้งกับควายเขาของสิละจ้าพาเบิงพาชม ชมวิถีชีวิต คนเลี้ยงควาย คลิปนี้กับซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีค่ะ